เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้มาอยู่กับผม ManueL นะครับและในคลิปนี้มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับวันนี้มาอยู่กับคิกซิตเม็ดส้มชื่อว่าเววี่นะครับสำหรับตัวของคิกซิตนะครับใน patch นี้เนี่ยได้ถูก buff มาด้วยนะครับ buff skill 2ให้ cooldown ไวขึ้นนะครับในช่วง late game คิกซิตก็จะรวบบ่อยมากขึ้นนะทุกคนในคลิปนี้ครับเราจะมาดูคิกซิตเม็ดส้มเดินเกมกันใน rank 120 ดาวนะครับเป็น rank Immortal นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับเล่นคิกซิตไปทั้งหมด 519 เกมอัตราชนะ 63.6% นะครับมาดูเซต rune item พลังแฝงนะครับสีแดงเนี่ยใช้เป็น Golden Body 10 เม็ดนะครับสีม่วง Spirit 10 เม็ดส่วนสีเขียวใช้เป็น Prowess 10 เม็ดนะครับพลังแฝงนะครับน้องเขาจะใช้เป็น Netherlate นะครับหรือพลังแฝงรากไม้ที่เราเรียกกันนะเนาะมาดูทางด้านไอเทมนะครับชิ้นแรกขึ้นเป็นไอเทม roam สีผสมนะครับตามด้วยรองเท้ากัน CC ถุงมือ Platinum Gauntlet นะครับไอเทมใหม่นะครับแหวนคาราโนเพจไกอาสแตนดาร์ดแล้วก็ปิดท้ายด้วยสร้อยเขียว Amulet นะครับอันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของคิกซิตเม็ดส้มนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับมาครับมาดูคิกซิตเม็ดส้มเดินเกมกันใน rank Immortal 120 ดาวนะครับ ก็จะพบเจอได้บ่อยด้วยนะครับ ฮีโร่ตัวนี้เนาะ support meta เลยก็ว่าได้นะ หลังจากที่ถูก buff มาให้ cooldown ดีขึ้นนะ ก็ buff ดีกว่าไม่ buff ใช่ไหมทุกคน ทำให้คิกซิตรวบไวได้มากขึ้นนะครับ ในช่วง late game นะครับเนาะเขาก็ฝากข้อความมาตรงที่ว่าถึงคิกซิตอ่ะมัน buff มาก็จริงนะ แต่ว่ามันหยิบได้ไม่ทุกเกมนะครับ อาจจะหยิบได้เป็นบางเกมเนาะ ซึ่งหลักๆเลยคิกซิตมันก็จะแพ้ทางพวกตัวเปิด map นะครับ อย่างเอลซู ลินดิสอย่างนี้นะ แล้วก็ไอเทม roam เปิดตานะครับคิกซิตก็จะแพ้หนักมากนะครับ ส่วน ฮีโร่ roam ด้วยกันที่แพ้ทางก็จะมีโตโร่กับลัมเบอร์นะครับ ตัวชนะก็จะมีรูอี้หมิง แล้วก็เฮเลนนะทุกคน เป็นตัวแบบขาตายที่ไม่มี skill หนีนะครับคิกซิตมันจะชอบพวก ตัวที่มันหนีไม่ได้นะคิกซิตรวบง่ายนะครับรวบโดนง่ายเนาะประมาณนี้นะครับกับตัวแพ้ทางชนะทางนะครับ โอ้แต่เกมนี้เนี่ยเจอตัวของเอลสุด้วยนะครับ การคุม map เนี่ยผมว่าคุม map ยากนะ ค่อนข้างที่จะยากเลยแหละ เจอแท็บเอลสุด้วยนะครับ แต่ว่า roam ด้วยกันเนี่ยคิกซิตเขาก็จะแก้ทางเนาะ ก็มีทั้งตัวแก้ทั้งตัวชนะในฝั่งเดียวกันนะครับ เอ้ยอีกฝั่งผมพูดผิดช็อตนี้รวบลูอี้มานะ ได้ไหมเรียบร้อยครับลิเลีย flick เข้าไปเก็บงานให้นะครับ ก็ใครอยากดูฮีโร่ตัวอะไรนะครับเม็ดส้มตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็จะหามาให้ทุกคนรับชมกันนะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ แล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ช่องผมด้วยนะทุกคนเพจ Facebook ช่องผมเนี่ยผู้ติดตามน้อยมากๆนะครับ มีแค่ไม่ถึง 5,000 นะ มีแบบ 2,000 นิดๆเองนะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปแบบอัปเดตในเฟซมั่งนะครับ ทำคู่กันไปเลยอะเนาะ ช่วงนี้ก็ลงให้คนดูหายคิดถึงนะครับ หายไป2 อาทิตย์มั้ง <laughs> แล้วเพิ่งกลับมาลงคลิปนะ เอาช็อตนี้ ต้องหายตัวออกมาก่อนนะครับ นี่ลิเลียเก็บงานอีกแล้วนะ ของแท้ของแท้ เก็บงานให้ตลอดเลยนะครับ ได้โบไหม ได้มาครับ double kill คือ combo คิกซิตกับลิเลียเนี่ยเป็น combo ที่อันตรายมากๆนะครับ เวลา น้องเวฟเนี่ยเขารวบมาเนาะมันอาจจะรวบ2รวบ3เนี่ยลิเลีย poke ทีหนึ่งมันก็เข้า passive ข่วนเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วนะครับ แล้วก็แบบพุ่งเข้าไปข่วนเนี่ย มันจะตายไวมากๆนะครับ combo burst damage สุดโหดแล้วกันเนาะเรียกงี้ดีกว่า ตรงนี้ ขึ้นมาหา carry บ้างนะครับ ทิ้งนานไม่ได้ รวบมาแล้ว flick ออกเลยครับผม หลักๆนะครับ combo ก็จะกด ท่า1ไปก่อนนะแล้วก็ตามด้วย2นะครับ combo basic เลย ที่เราดูจาก draft ฝั่งน้องเวฟนะครับ late game ไม่น่าเป็นห่วงนะ ยิ่ง late เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ฮีโร่ฝั่งนี้มันจะเก่งช่วง late game มากๆนะครับ ซินลิเลียวิปอย่างเงี้ยนะครับต้นเกมอาจจะโดนรังแกหน่อยนะ แต่อีกฝั่งอ่ะเขาเป็น comp ต้นเกมด้วยนะ คู่กลางเขาเนี่ยอิกนิดกับลูอี้ จะเป็นแบบ comp ต้นเกมนะฉลามอย่างงี้ทุกคน ฉลามเอลสุ late game ก็จะ ได้แต้มมากกว่านะครับ damage แรงกว่านะ แต่ต้นเกมเนี่ย พยายามอย่าพลาดนะครับ ถ้าพลาดเนี่ยเกมมันไหลได้เลยนะ ก็ขึ้นมาเล่นเลน carry นะครับ ช่วยวิปหน่อย วิปก็ต้นเกม damage เบามากนะครับ โหตรงนี้โดน skill 1ลูอี้นะ ขัด ได้ไหม ยังนะครับ การ ยึด map ยึดพุ่มเนี่ย เล่นยากมากนะเกมนี้ เจอแบบโอ้แท็บเอลสุทีนึงก็ ต้องถอยนะครับ ถอยออกนะ เหมือนแบบ โดนบีบนะ คุม map ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเล่นแบบติดป้อมนะ เดินสูงไม่ได้เหมือนกันนะครับ รวบมาตรงนี้ปึ๊บมา damage ยังไม่มี โอ้โห โดนปิดว่ะ mana หมดด้วยนะครับ รอดไหม ไม่รอดนะ อ่ะก็ได้ item ชิ้นใหญ่แล้วนะครับ น้องก็ออกเป็นเปิดตาแล้วก็เปลี่ยนจาก รองเท้าลด cooldown เป็นรองเท้าซิ่งนะ ทำให้ถึงตัวอีกฝั่งได้ไวขึ้นนะครับ โอ้โห เพิ่งเกิดมาเองต้องกลับไปรีละ ต้นเกมให้ไปก่อนนะต้นเกมแบบยอมบ้าง ลิเลียเขาก็พยายามแบบทำ damage เต็มที่เลยนะครับ เนี่ยทั้ง poke ทั้ง stun นะ ต้องหาตังค์ไปก่อนนะรอของไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมทุกคนเวลาแบบจะเดินเข้าพุ่ม สัญลักษณ์ตาขึ้นนะครับว่าเดินเข้าไม่ได้ละ เล่นยากเล่นยากต้องแบบ มาแก้แท็บนะครับจริงๆก็เดินเข้าพุ่มคนเดียวก็ไม่ได้ด้วยนะถ้าเพื่อนไม่อยู่ใกล้นะครับเผลอๆแบบ อาจจะโดนดักอยู่นะครับตายฟรีได้เหมือนกันนะทุกคน ดูเป็นแนวทางนะแล้วก็ลองเอาไปเล่นตามนะเวลาเจออย่างนี้เนี่ยเราควรเล่นยังไงนะเล่นกับเพื่อนไหม อุ้ยโอ้โหช็อตนี้ รวบ4โอ้สยองขวัญเลยครับ คือแบบดูมาเพลินๆนะเจอช็อตนี้โอ้โหตื่นเลยนะ <laughs> ก็เก็บมา2 kill นะครับเนี่ย combo มันอันตรายตรงนี้ถ้าลิเลียเขาอยู่ใกล้เราเขา poke ทันนะเขาแบบ poke ปุ๊บแปลงร่างเข้าไปข่วนปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างน้อยก็ได้ kill นะ ช็อตนี้รวบไม่โดนนะก็ ให้ฝั่งถอยไปนะครับ ดูแท็บเอลสูครับอันนี้เวลประมาณเวล2เวล3เองมั้งแท็บมันก็ใหญ่แล้วนะ ได้ค่าก็ มาเอาป้อมนะครับ เปิดตาก่อน โอ้ยฉลาม <laughs> ฉลามเข้ามาเอาลิเลียนะครับ ก็เกือบจะรอดแล้วแหละ น้องเขาก็ช่วยเต็มที่แล้วนะลองโลม กดตาช่วยบ้างอะไรบ้างนะครับ skill นะครับน้องเวฟเขาก็จะอัพสลับกันเลยเนาะ1กับ2นะครับ ulti อัพได้ก็อัพนะครับแล้วก็ ulti เนี่ยตอนที่ map มืดๆนะครับเวลาเรากดเนี่ยมันก็จะเห็น ศัตรูที่อยู่ใกล้หรือไกลเนี่ยผมจำไม่ผิดนะแต่ว่ามันเห็นนะเนี่ยเห็น ตัวหนึ่งนะทุกคน บางทีก็ สังเกตเช็คได้นะครับตอนที่ map มันมืดนะว่าอีกฝั่งเขาอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ8 นาทีนะก็ช่วงกลางเกมนะโป๊ก2เข้าไปปุ๊บข่วนนะครับ แบบนี้ โวเข้ามาโอเคก็แลกกันไปนะระหว่าง รูอี้กับลิเลียนะครับ รวบไหมปุ๊บรวบ3โห damage ไม่พอทุกคน โอ้เสียดายมากนะครับช็อตเมื่อกี้รวบสวยเลย รวบ2อีกแล้วโป๊กไปปุ๊บ shutdown นะครับ เป็นแบบ support surprise นะ ได้ช็อตเซอร์ไพรส์หลายช็อตเลยนะเล่นตัวนี้ เฮ้ยเริ่มไม่ใช่ละ <laughs> เริ่มไม่ใช่แล้วคลิปเข้าด้วย เสียกลางหรือเปล่า โหต้องเสียนะ เสียตัว damage หลักไป2นะครับ รวบมาตรงนี้ อุ้ยลิเลีย โหลิเลียทำเยอะมากเลยนะทุกคนแบบว่ายังไงอะคอยปิด damage อะ โป๊ก2ด้วยเอาอีกไหม ไม่ได้ shutdown นะ ปึ๊บ โอ้ยถ้าลงบ่อไม่ทันผมว่ามีหมดนะทุกคน สามารถเก็บหมดได้เลยนะครับฆ่าไป7ตัวแล้วอะ ชิ้นต่อไปนะครับน้องเขาก็ขึ้นมาเป็นไกอาเนาะ ได้ Platinum Gauntlet แล้วก็ขึ้นไกอาต่อเลยนะครับ ตรงนี้กดตาเข้ามารวบนะครับลิเลียโป๊กขวนแต่ออกไม่ได้นะ เดินถอยมาก่อน เอาจริงๆอ่ะมันก็เป็นเกมที่แบบ โดนคุมแมปอย่างเงี้ยก็เรียกว่าเป็นเกมตามก็ได้เนาะ แต่ว่าลิเลียเนี่ยน้องเขาไม่ได้โดนกดเยอะนะครับก็ยังแบบประคองทีมให้แบบ เล่นไปต่อได้นะครับประคองรอวิฟรอมาจ้ารอซีเนเทียนะครับ รอมีของอะนะครับทีมนี้พังงาดแน่นอน ต้อง safe ไปก่อนนะ ตรงนี้ มารับมาจ้านะกลับบ้านไม่ทันด้วย แต่ทีมอยู่ไกลนะครับอยู่กันแค่2คนโอ้โหโดนปิดเยอะว่ะ รอดไหม เดินมาหาวิบหน่อย โอ้โหโดนซูมด้วยจบเลยครับ โอเคครับเกิดมาใหม่นะผมตัดตอนที่น้องเขาตายไปเลยนะจะได้ไม่เสียเวลาในการรับชมนะครับ ตรงนี้อีกฝั่งนะครับกำลังจะเปิด dark มาจ้า ulti เข้าไปส่องเลยนะครับรวบมาปุ๊บได้มา2 kill นะครับ เอา dark แทนไหม เอากลางก่อนเหรอ เปลี่ยนนะครับเป็นเอา dark นะครับ ตรงนี้น้องเขาก็มา โซนพื้นที่ให้เพื่อนนะครับขัดไม่ให้ลูอี้มาใกล้ๆ แต่จริงลูอี้เขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าทีมยังไม่เกิดนะครับแต่ โซนไว้ดีกว่านะครับกันไว้ว่าบางที skill แค่ skill หนึ่งของลูอี้มันก็จะสามารถ last object ได้เหมือนกันนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะทุกคนเกมนี้ เดินผ่านยัง last god ได้เลยนะการแข่งขันมีให้เห็นแล้วนะครับ สกอร์มาสูสีนะครับ ปึ๊บลิเลีย aggressive โอ้โหไม่ ก็พยายามแบบเต็มที่แล้วแต่ว่า วีโร่มันไม่ตายนะ เฮ้ยไม่ใช่วีโร่บิโร่นะฉลามพูดผิด จะไปแบบวีโร่แต่ละ โอ้วิบสไลด์หน้าเลยนะครับ damage ถึงแล้วไงตอนนี้ อ้าวตาย3นะ ช็อตนี้เอาแล้วปล่อย dark ที่เลนกลางด้วยนะครับ เอลสูไม่น่ามี ulti ป่ะรวบมาไม่มีใครตามด้วย โอเคก็ได้ป้อมกลางมานะครับ ปึ๊บอ้าวลั่นเอลสูลั่น skill 2นะ วีบแบบ มีของแล้วเดินแบบ เดินแรงนะเดินใส่เลย จบเลยหรือเปล่าครับช็อตนี้ dark เข้าด้วยเข้าไปรวบมาปุ๊บคลิปตีบ้านนะครับจบเกม ประมาณ เกือบ15นาทีนะครับช่วงกอดขึ้นเนาะ แต่ตาเนี้ยคือน้องเขาเล่นยากมากๆนะครับคุม map ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามีแท็บเอลซูอยู่ คือ อีกฝั่งเขาบีบมาให้เล่นในพื้นที่ตัวเองนะก็ต้องอยู่ติดป้อมนะครับแล้วก็คอยทำจังหวะในพื้นที่ที่ทำได้แล้วตานี้ได้ MVP ด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับกับแนวทางการเดินเกมของ Krizzix เม็ดส้มนะครับทุกคนก็เอาแนวทางไปปรับใช้กันได้นะครับ rank 120 ดาวนะครับสำหรับช่องทางการติดตามของน้องเวฟนะครับน้องได้ฝากเป็นช่อง TikTok นะครับช่องนี้เลยนะทุกคนเข้าไปติดตามน้องกันด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากดูเม็ดส้มตัวไหนเนี่ยคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
แนะนำของอร่อยตอนเล่นเกมนะครับ อันนี้เป็น cereal bar ของไมโลนะทุกคน ก็เอาไว้กินช่วงว่างๆนะครับ หรือว่าช่วงเช้าก็ได้เหมือนกันนะ ช่วงเช้าเนี่ย กินแทนข้าวได้เลยนะครับ อยู่ท้อง อร่อยมากนะครับ ได้รสชาติของไมโลเลย นี่เป็นข้าวพองนะครับ ใครอยากลองนะครับ ผมแปะพิกัดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ไปกดได้เลยนะครับ